เร็วๆดิเพื่อนโดน เฮ้ยใส่แล้วเพื่อนโดน ไอ้เกียโดนเกิน
อะไรเรากลืน
โดนเกิน
เรากลืนเนี่ย
ใส่กูหายได้ไงงงแก๊งนี่ขี้กลัวมากมึงดูดิเวลาจะวิ่งใส่ไม่วิ่งหนีเฉยรั่วเลย
กูเอาเองกูเอาแม่งเลยแล้วกันกูเอา
เรามันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะ
กดตัว เพื่อนกดตัวรายการล่มนะลืมเพื่อน
เพื่อนโดนซ้ำยิงคันหน่อยเพื่อนโดนซ้ำ
กูไม่สนกูเอาแม่ง
ไม่ใส่ก่อนนะโนยิงไม่ลงเลย
เร็วๆเขาจะเล่นกันแล้ว
สามดอยิงโดนสามดอยิง
ฟิวเทนนิ่งมาจากสนามบินล่าง
ไอ้เรากดตัวรายการล่มนะกูลืม
ไออาโดน
เฮ้ยพี่ลาพี่ลาพี่ลาไปดูไปเล่นนู่นไปเล่นนู่นไปเล่นสนามบินล่างไปเล่นสนามบินล่าง ไปเล่นสนามบินล่าง โอ้ไอ้กูโดนขัด
เร็วเร็วดิ
ไปเล่น
ลุกอยู่
หายไรเว้ยพวก
อาโดนผู้หญิงล่ำมันหรอ
ลุกอยู่
ไปเวแบบลุกอยู่ใช่ปะ
เร็วๆดิเพื่อนโดน เฮ้ยใส่แล้วเพื่อนโดน ไอ้เกียโดนเกิน
อะไรเรากลืน
โดนเกิน
เรากลืนเนี่ยกูยิงอยู่
ขออนุญาตไล่ลำนะ
เฮ้ยกูตาย
ขออนุญาตไล่ลำ
เฮ้ยมึงชุบเพื่อนด้วย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ดึงศพเขาด้วยดิมึงอย่าเล่นอย่างเดียวดิเฮ้ย
ปืนไม่เจ็บกูปืนให้เพื่อน
อู้คอมโบคู่กับบอสนี่
เล่นให้มันนั่นหน่อย
ไอ้ปืนยิงอยู่48ดำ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 
แปดดำไหนวะ
มึงดึงศพเขามารวมดิดึงศพเขามารวม
เจอ BM นะเจอ BM อยู่บ้านเรา
โอ้
เอ้ยตบเพื่อนหน่อย
ใครยิงกูวะใครยิงกูวะ ทำไมเหมือนกระสุนปืนเพื่อนเราเลยวะที่ยิงกูเนี่ย ชุบหน่อยไหมจี
ไปชุบพี่หลามจะเล่นทำไมวะ
ใครยิงกูวะ อย่ายิงกูขอเล่น เฮ้ยใครยิงกูอีกแล้วกูไม่ได้เล่น
จับปืนเขาให้เขารีไฟไม่ต้องจับปืน
ใครยิงกูวะใครยิงกูวะ เฮ้ยมันมีคนยิงกูกูว่ากระสุนปืนเพื่อนเราเนี่ยแหละ เอ้ยกูหาอะไรบ้างกูหาอะไรบ้าง กูหาอะไรกูหาอะไร
สามสี่รอบมาเนี่ย
กูหาอะไร
เฮ้ยไม่ต้องจับปืนเขาให้
กูหาอะไร TikTok มากกว่า TikTok ใครยิงกูวะไอ้เหี้ย
ใครยิงอ่ะ
ใครยิงกูวะไอ้สัตว์เอ้ย กูไม่ได้สักตัวเลยเฮ้ยกูขอโอ้ยใครยิงกู
ฟิวเทนนิ่งจัดฟิวเทนนิ่งจัด
ใครถือปืนยิงกูวะไอ้เหี้ย
พี่เขาเกิดอยู่ข้างหลังบ้านเราพี่
ฮะ
เฮ้ย
เกิดอยู่ข้างหลังบ้านเรา
โอ้บอส
กูล็อกเฟืนเลย
มันชุบ เก็บเก็บเก็บเอาไว้เอาอาชุบอยู่อาชุบอยู่ยิงไอ้ฆ่าดิ
พี่ไหนพี่ไม้
ไอ้เหี้ยพี่ลายิงกูไอ้เหี้ยกบฏโคตรติดเล่นอ่ะ ไอ้เหี้ยติดเล่นจัด
เอ้ยเล่นด้วยเล่นด้วย
ลาติดเล่นไป
เบื่อ
โดนอ่ะโดนกูติ๊กลำอ่ะติดเล่น
เว้ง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 
ติดเล่นจัดติดเล่นจัด
โอ้ยเหี้ยตัวไหนยิงวะ
ลำตายลำตาย
ปล่อยกูหนึ่งหนึ่งได้ไหมปล่อยกูหนึ่งหนึ่งได้ไหม มามากูหัวโชว์บ้างกูหัวโชว์บ้าง
ตาย
มึงทำอะไรฟอเรส
เฮ้ย
หมอเข้านะหมอเข้า
เขายังรีอยู่เลย
รีพอร์ตได้แล้วหรอทุกคน
เฮ้ยมาศพไอ้แบ็คไปเอาศพมา
พาวเวอร์วิ่งมาที่รถนะพาวเวอร์
อยากเล่นเหรอครับมานี่
รีพอร์ตได้แล้วรีพอร์ตได้แล้ว
ไปพี่ไม้รถพี่
ไม่ติดเล่นจัดอ่ะมาจีมาแก๊
มาที่รถพาวเวอร์
กีฬาเร็วเคเหลืองกีฬาเคเหลือง กีฬาเคเหลืองเร็วเฮ้ยมาซี่เป็นอะไรเนี่ย
พอแล้วพอแล้วจะอุ้ม
ลุงลามไม่รักเหรอ
ซบเด
แจงโยน
เฮ้ยโยนดิไม่ดี
พี่หมอรถมานี่พี่หมอรถมานี่
ศพพี่อยู่นี่น้องพี่ถือศพมาแล้ว
บีเอ็มหลุดไหมบีเอ็มหลุดไหม
วิ่งมาวิ่งมานี่
ศพไปแล้วเหรอ
ฮัลโหลเพื่อนบีเอ็มหลุดปะ
ศพมาแล้ว
เอ้ยบีเอ็มหายไปไหนวะ
ไอเทลมาดิ
เดี๋ยวกีฬา
แล้วศพอยู่ในมือแล้ว
สามดาวหลุดปะวะ
ไม่หลุดไม่หลุด
เพราะว่าเก็บข้าวให้โกกินนะ
กีฬาเร็วไปโดดร่มกันใครจะไปโดดร่มกูไหม เออร้อยเออร้อยขอมีปืนอ่ะเออร้อยเลย
ไม่ได้ไปศพเหลือเยอะจังอ่ะ
อุ้มดิอุ้มดิอุ้มดิ
ศพเหลือเยอะเกิน
เฮ้ยศพเหลือเยอะเกินวัยรุ่น
ไปเอาศพมาแบ็ค
ไม่มีห่อไม่มีห่อ
โอ้แล้วไม่เอามาเขาก็รีวหอนหมดแล้วไปขอเพื่อน เฮ้ยทำอะไรบ้างไหมเนี่ย
ห่อเอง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 
เดี๋ยวห่อเร็ว
เอง
ไอ้บ้องห่อแล้ว
อะไรผมให้ไปแล้วผมให้ไปแล้วในตัว
เอ้ากูห่อไปแล้วเอ้า
โอเคน้อง
ห่อไปแล้ว
ห่อแล้ว
เอาเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยห่อแล้วเพื่อนห่อแล้วอะไรเนี่ย
แฟนกูไหนแฟนกูไหนแฟนกูอ่ะแฟนกูคนไหนวะคนนี้บอกวะ
ห่อเลยเหรอ
ไอ้แฟนกูคนไหนอ่ะ
เร็ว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 เคเหลืองเคเหลืองอย่าเอาทางนี้โดนดัก
ดีกว่างั้นรถก่อนดีกว่า
ไปเอาเคเหลืองก่อนไม่เอา
รถก่อน
เป็นเคเหลืองโดดร่ม
ก่อน
ตำรวจจะมาเพี้ยนอะไรเนี่ยเอา
กูไม่มีห่อนะกูไม่มีห่อนะกูไม่มีห่อเหมือนกัน
เร็วเร็วไป
ให้หน่อยเพื่อน
กูไม่มีห่อกูไม่มีห่อกูไม่มีห่อ
ขอพูดเนี่ยเดินมาด่ะยิงดิยิงดิยิงยิง
พี่หลอดพี่หลอด
ไอ้ยิงมาดิ
เนี่ยไปเจอกัน